รับเข้ามาเพิ่มอีกหนึ่งคันค่ะสำหรับลูกค้านะจ๊ะที่สนใจรถกระบะรถสี่ประตูนะจ๊ะรถกระบะรถสี่ประตูสายโตโยต้านะคะวันนี้รับน้องเข้ามาอีกหนึ่งคันใหม่ๆกิ๊บๆเลยจ้าสภาพแรกเข้ายังไม่ได้ทำอะไรเลยวันนี้มารีวิวให้ดูชัดๆนะคะรถประหยัดนะคะรถประหยัดขับดีช่วงล่างแน่นช่วงล่างหนึบต้องโตโยต้าเท่านั้นแอร์เย็นนะคะแอร์เย็นสบายไม่ต้องห่วงนะคะช่วงล่างแน่นๆเครื่องแน่นๆนะคะต้องคันนี้เท่านั้นโตโยต้าไฮลักซ์รีโวจ้า อ่ะสวัสดีค่ะสวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะจ๊ะวันนี้มาพบกับเซลล์อิ๋วได้เหมือนเดิมนะคะมีน้องโตโยต้ารีโวสี่ประตูรับเข้ามาใหม่สภาพแรกเข้าเลยนะคะลูกค้าจ๋าลูกค้าท่านใดลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถใช้งานอยู่นะคะรถกระบะเน้นกระบะนะคะแล้วก็สามารถเดินทางได้ไปทั้งครอบครัวต้องแบบนี้เลยนะคะกระบะสี่ประตูนะคะเป็นเกียร์อัตโนมัติเกียร์ออโต้ของเราปีใหม่ๆปีสิบเก้าใหม่น้อยๆใหม่หลักหมื่นราคาเบา ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองลูกค้าเครดิตดีประวัติดีไม่ต้องดาวนะคะไม่ต้องหาเงินดาวไปวางดาวให้ยุ่งยากราคาป้ายแดงบอกเลย แปดแสน เก้าแสน ยิ่งเกียร์ออโต้นะคะผ่อนเสร็จเบ็ดเสร็จเผลอๆเหยียบล้านนะคะวันนี้ไม่ต้องเราหั่นราคาลงมาให้ครึ่งหนึ่งแล้วเรียบร้อยนะคะลูกค้าจ๋าลูกค้าท่านใดนะคะที่กำลังมองหารีบจับรีบจองนะเพราะว่าเพชรยนต์เราอ่ะมีกระบะไม่เยอะนะเข้ามาไม่ถึงห้าวันแต่ละคันเข้ามาไม่ถึงสองวันสามวันบางคันยังไม่ได้รีวิวลูกค้าจับลูกค้าจองไปแล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับวันนี้นะคะเรามาดูรายละเอียดของตัวรถของน้องกันบ้างดีกว่าแต่ขอเน้นย้ำนะคะนี่คือสภาพแรกเข้าสภาพแรกเข้าจริงๆเรายังไม่ได้ทำอะไรเรายังไม่ได้ปรับเราเรายังไม่ได้ ชงเรายังไม่ได้ทำอะไรเลยยังไม่ได้ทำความสะอาดใดๆทั้งสิ้นนะคะอ่าเรามาดูเราเรามาดูรายละเอียดของตัวรถกันบ้างดีกว่านะคะน้องสวยแค่ไหนนะคะเดิมแค่ไหนไม่น้อยจริงๆหรือเปล่าเดี๋ยวอิ๋วพามาชมกันชัดๆนะคะดูนะคะดูนะคะดูความเดิมของน้องได้เลยนะคะเหมือนว่าตัวนี้ไม่น่าจะแค่ประมาณ หกหมื่น นะ หกหมื่น กว่าๆนะคะรถปีสิบเก้านะคะ สีขาวเรียบร้อยหน้าใหม่รีโวนะคะลูกค้าจ๋าตัวไฟเห็นไหมไฟนะคะไฟโปรเจคเตอร์นะคะพร้อมกับ Daytime Running Light มาเรียบร้อยนะคะกระจังหน้าโครเมียมตัดกับแผงรังผึ้งสีดำอ่ะมาคู่เข้ากับโลโก้โตโยต้าชัดๆทะเบียนนี้กไก่ทอทงห้าเก้าสี่ห้าทะเบียนสวยเพชรบุรีเมืองลิงอีกต่างหากพร้อมด้วยไฟตัดหมอกมีมาให้เรียบร้อยนะจ๊ะลูกค้าจ๋าลูกค้าจ๋าลูกค้าท่านใดนะคะที่กำลังคิดกำลังมองกำลังหารถใช้งานรถกระบะรถขับง่ายขนก็ได้ขนคนก็ได้ขนของก็ดีขึ้นภู ขึ้นผาขึ้นโค้งขึ้นเขาขอประทานอภัยได้ทุกหมดได้ทุกที่นะคะ ทุกภาคอีสานขึ้นดงขึ้นดอยนะคะ ลงตอกลงใต้ได้หมดเลยนะคะ ลูกค้ามาดูในส่วนถัดไปซุ้มล้อมีมาให้เรียบร้อยนะจ๊ะซุ้มล้อมีมาให้เรียบร้อยนะคะอ่ะไม่ต้องห่วงเลยรอยต่อนะจ๊ะรอยต่อรอยต่อของกระจังหน้ารอยต่อระหว่างกระจังหน้าจ้ะเรียบชิดสนิทไม่มีชนหน้าเข้ามาแน่นอน ไม่มีชนหนักแน่นอนนะจ๊ะตัวยางตัวยางปี ยี่สิบสอง นะคะ ตัวยางปี ยี่สิบสอง นะคะแม็กนะคะแม็กนะคะล้อล้อจากโรงงานแม็กแม็กเป็นสี two-tone นะคะแม็กเป็นสี two-tone ขอบ สิบแปด เรียบร้อย มาดูโช้คนะจ๊ะมาดูโช้คจ้ามาดูสภาพ สภาพเดิมๆแต้มสีจากโรงงานได้เรียบร้อยนี่เห็นไหมอาจจะมีฝุ่นบ้างเล็กน้อยนะคะ เพราะว่าเรายังไม่ได้ทำบอกแล้วสภาพแรกเข้าจริง ๆนะคะ เน้นความจริงใจนะคะ ขายความจริงใจบริการด้วยความจริงใจบันไดข้างมีให้เรียบร้อยจ้าลูกค้าจ๋าเห็นไหมจ้าโลโก้โลโก้โตโยต้าโลโก้ไฮลักซ์รีโวนะคะ มีมาให้เรียบร้อยจากโรงงานแน่นอนนะคะ มาดูส่วนต่อไปจากส่วนต่อไปกระจกมองข้าง สีโครเมียมตัดสีดำพร้อมด้วยไฟเลี้ยวข้างเรียบร้อยนะคะอ่านี่ไงเบ้ามือจับนะคะ ติดกันลายมาให้เรียบร้อยสีโครเมียมนะคะ ตัดกับสีขาวตัวรถสวยงามนะคะ ฟิล์มนะคะไม่ต้องไปเสียเงินติดเพิ่มแล้วติดมาให้เรียบร้อยใช้งานดีได้ปกติพร้อมคิ้วกันสั่นมาให้ด้วยนะจ๊ะดูกันอย่างชัดๆอ่ะ เดี๋ยวมาเปิดด้านในให้ดูบ้างดีกว่า โอ้โห ตัวนี้บอกแล้วบอกแล้วค่ะ รถเดิมนะคะ รถสภาพสวยจริง ๆนะคะ ลูกค้าจ๋ารถคันนี้นะคะนานๆจะได้มาทีนะรถแบบเนี้ย สภาพเห็นไหมคะ กล้าท้ากล้าชนให้ดูสภาพแรกเข้าได้เลยนะคะ กระจกไม่มีเปลี่ยนแน่นอนทุกอย่างนะคะ กระจกแท้โลโก้โตโยต้าอยู่ครบจ้า เห็นไหมจ้าเห็นไหมจ้าว่าเดิมแค่ไหน ลูกค้าจ้าลูกค้าท่านใดที่ชอบนะ ลูกค้าท่านใดที่ชอบนะ ติดต่อเซลล์อยู่เข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์เก้าแปด นะคะ เจ็ดศูนย์หก เจ็ดสามสองสี่ ติดต่อได้ add ไลน์ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะทักหาสอบถามได้เลยเกียร์ออโต้เกียร์อัตโนมัติเบาะผ้าจากโรงงานเรียบร้อยนะคะ ไม่มีการเปลี่ยนแน่นอนนี่สีแดงสวยงามนะคะ ซื้อเองก็หลายพันนะ ปูแบบนี้พรมแบบนี้ค่ะ อ่าเห็นไหมจ้าเห็นไหมจ้าสภาพเดิมจริง มี roll bar มาให้เรียบร้อยติดจริงก็เป็นหมื่นไหมอะรุ่นเนี้ยสติกเกอร์เนี่ยนะ ถ้าติดก็หลายบาทอยู่นะ หลากหลายพันอยู่นะจ๊ะอ่ะมาดูมาดูส่วนด้านผู้โดยสารกันบ้างด้านหลังนะคะ ประตูประตูประตูที่สี่นะ ประตูที่สอง สาม สี่ก็ว่ากันไป กว้างๆสวยๆสะอาดสะอาดเห็นไหมจ๊ะมีพรมสีแดงตัดดำสีไฮโซมากนะคะ ลูกค้าโอ้โหคนเดิมเขาค่อนข้างจะดูแลดีเลยนะ ไม่หลักหมื่นหายากนะจ๊ะไม่หลักหมื่นหายากราคาครึ่งหนึ่งของป้ายแดงปีสิบเก้าย้ำว่าปีสิบเก้าหล่อๆเท่ๆกันเลยทีเดียวเห็นไหมจ๊ะ นี่มีกันชนท้ายมาให้เรียบร้อยอ้าวครอบไฟท้ายมีมาให้เรียบร้อยนะจ๊ะไฟสวยๆใสๆนะคะไม่มีลายแน่นอนไม่มีลาย อ่าไม่มีแตกลายงาแน่นอนไฟเบรกอ่าเบ้ากันลายฝาท้ายมาให้ด้วยนะคะโตโยต้าเห็นไหมไฮลักซ์รีโวทุกอย่างนะคะมีมาให้ครบไม่มีหลุดไม่มีลอกแน่นอนตัวหนังสืออยู่ครบนะจ๊ะพร้อมกับ liner นะคะ liner มีมาให้พร้อมโอ้โหรุ่นนี้ใครขับใครได้ขับได้ขี่ได้จับได้จองนี่ถือว่าคุ้มมากเลยนะคะอ่าเห็นไหมท้าเห็นไหมคะสวยงามนะจ๊ะลูกค้าจ๋าลูกค้าท่านใดลูกค้าท่านใดนะคะลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะอย่าลืมติดต่อเซลล์อิ๋วเข้ามานะอย่าลืมติดต่อเข้ามาหรือจะเข้ามาดูน้องนะคะเข้ามาดูน้องตัวจริงได้นะคะที่บริษัทเพชรยนต์นะตั้งอยู่ที่ถนนเสรีไทยหกสิบแปดแยกหนึ่งนะคะเขตมีนบุรีกรุงเทพมหานครหรือลูกค้าท่านใดที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะไม่ต้องกังวลนะคะ add เข้ามา add ไลน์เข้ามาหรือโทรสอบถามเข้ามาเดี๋ยวดูแลให้จะส่งรายละเอียดให้นะคะพร้อม รายละเอียดทุกอย่างของตัวรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อที่ลูกค้าสนใจนะคะลูกค้าจ๋า ลูกค้าไม่ต้องหาเงินดาวนะเครดิตดีประวัติดีนะคะเริ่มต้นที่ศูนย์บาทเลยนะออกรถที่ศูนย์บาทเลยนะคะมีประกัน เครื่องเกียร์ให้นะคะสอง สองปี สองหมื่น กิโลแต่ต้องจองภายในวันที่สิบสองสิงหานี้นะต้องจองสิบสองสิงหาเท่านั้นและรับรถภายในสามสิบเอ็ดสิงหานะจ๊ะอ่ะลูกค้าจ๋าลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจทักเข้ามาถามสอบถามโปรโมชั่นของทงของแถมอะไรเพิ่มเติมได้นะคะลูกค้าจ๋าลูกค้าท่านใดที่สนใจอย่าลืมนะติดต่อหาเซลล์อยู่ได้เลยนะจ๊ะเดี๋ยวจะส่งรายละเอียดตัวน้องให้นะคะสวยๆให้เลยหลังจากที่อ่าสปงสปาอะไรเสร็จนะคะ ทำทำแบบว่าทำให้น้องอ่ะสะอาดก่อนสวยงามสะอาดกว่านี้แต่นี่รีวิวสภาพแรกเข้าให้ก่อนนะคะจะได้รู้ว่ารถของเราสวยแค่ไหนเครื่องแน่นเครื่องหนึบนะคะไม่มีชนหนักไม่มีจมน้ำแน่นอนไม่มีพลิกคว่ำไม่มีกลับสีนะคะลูกค้าจ๋าอย่าลืมนะอย่าลืมติดต่อเข้ามาให้กำลังใจเซลล์อยู่ด้วยนะคะสุดท้ายนี้นะคะถ้าผิดพลาดประการใดให้ข้อมูลใดไม่ครบถ้วนนะจ๊ะลูกค้าจ๋าขอประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะเป็นกำลังใจให้เซลล์อยู่ด้วยนะโดยการกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะจ๊ะเพื่อจะได้ไม่พลาดนะคะรถคันใหม่อัปเดตรถคันใหม่เข้าให้เรื่อยๆนะคะลูกค้าจ๋าเผื่อชอบนะคะเผื่อชอบคันนี้ฝากน้องไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะนี่ให้ดูข้างบนลืมบอกลืมบอกมี roll bar ให้เรียบร้อยนะคะโอเคโอเคถ้ายังไงนะคะถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะอย่าลืมติดต่อทักเข้ามาหาอยู่นะจ๊ะ รออยู่นะโอเคคลิปนี้สวัสดีค่ะ